ก็กราบสวัสดีครับอยู่กับผมมายจาก MN Review นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่ในหัวข้อปี 2025 Nintendo Wii เครื่องนี้ จะยังน่าซื้ออยู่นะไหมครับ ยังลองไปหาคำตอบด้วยกันนะครับผมสำหรับเกมคอนโซลนะครับ ที่ผลิตในต้นปีช่วงยุค 2000 เนี่ยครับ ก็จะหนีไม่พ้นพวกเกมของ Nintendo นะครับ อย่าง 3DS นะครับ ที่ทำยอดขายที่ญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างดี แล้วก็ตัวต่อมาที่ต่อจาก 3DS ก็คือเครื่อง Nintendo Wii นะครับ ที่ในยุคนั้นที่ทำออกมาแข่งกับ PlayStation 3 นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้า แล้วก็กลุ่มเด็กๆ ได้พอสมควรนะครับสำหรับเครื่อง Wii เครื่องนี้ เพราะตัวเครื่อง Wii เนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องเกม Third Party นะครับ เกมปาร์ตี้ต่างๆ ที่สามารถเล่นกับเพื่อน แล้วก็เล่นกับครอบครัวนะครับ เป็นเกมแนวกีฬา เกมแนวต่อสู้ fighting ต่างๆนะครับ เกม simulator ต่างๆ ที่จำลองจากกีฬาของจริงมาทำให้เราได้ลองเล่นนะครับ เครื่องนี้ก็สามารถจำลองมาให้เราได้เล่นเลย โดยมี 2 ตัวหลักๆ ที่จะทำให้เราได้เล่นเกมกีฬาครับ ก็คือตัวนำชักนะครับกับรีโมทแล้วก็ตัวจอยสติ๊กนะครับ ตัวนี้เป็นอนาล็อกที่สามารถเล่นเกมต่างๆ ได้นะครับ โดยการที่เราทำท่าทางต่างๆ เนี่ย ตัวเกมก็จะทำท่าตามเราเลย อย่างเช่นเกมเบสบอลต่างๆ ก็คือถ้าเราตีตามจังหวะเนี่ยครับ ตามจังหวะไม้เราก็สามารถใช้ตัวจอยดูโอ2ตัวนี้นะครับ ตีไปตามจังหวะที่ตัวเกมได้เล่นเลยนะครับ มันสามารถใช้ได้แล้วก็ตัว interface ต่างๆ ของตัวเครื่องนี่ค่อนข้างเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ตัว body ตัวดีไซน์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างยังทันสมัยอยู่นะครับ ในปี 2025 เนี่ยก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างแรงอยู่นะครับสำหรับเครื่องเกมที่มีอายุเกือบ 20 ปีแล้วนะครับสำหรับเครื่อง Wii นะครับ Nintendo Wii ตัวนี้สำหรับตัวเกมต่างๆนะครับของเครื่อง Wii ก็จะมีหลากหลายนะครับ อย่างเกม Donkey Kong นะครับที่สามารถเล่นแบบ 2 คนได้นะครับ ในเป็น Donkey Kong 3D นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกมแนว Co-op นะครับ เล่น 2 คนนะครับ ตัวนี้ Donkey Kong เป็นเกมที่สนุกอีกเกมนะครับ ที่ผมเล่นกับแฟนค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวเกม Mario Party นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกมแนว Third Party Party เล่นสนุกกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตัวครอบครัวนะครับ สามารถเล่นได้สูงสุดถึง 4 คนนะครับผมสำหรับ Mario Third Party นะครับ แล้วก็เกมที่ผมเล่นบ่อยๆเลย แล้วก็สนุกมากๆก็คือ Mario Kart Wii นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Mario Kart ที่รองรับผู้เล่นถึง 4 คนนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้ด้วยนะครับสำหรับ Mario Kart ภาคนี้เป็นเกมที่สนุกมาก แล้วก็เป็นเกมโปรดอีกเกมหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็ติดตามมาอย่าง Dragon Quest X นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Dragon Quest ของเวอร์ชันเครื่อง Wii นะครับ เป็นแผ่นแท้นะครับ ตัวนี้เป็น 2 แผ่นเลยสวยๆ นี่ฮะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ ผมมีขายนะครับ มีซ้ำอยู่แผ่นหนึ่งนะครับผมสำหรับ Dragon Quest นะครับ ปล่อยราคาไม่แรงด้วยตัวนี้ แล้วก็มาอีกเกมหนึ่งครับ เกมแนว Super Mario Smash Bros. Wii นะครับผม อันนี้จะเป็นเกมแนวตะลุยด่านนะครับแนวตะลุยด่าน 2D นั่นเองก็คือเป็น Super Mario Bros. นะครับ Brother Wii นะครับผมตัวนี้สามารถรองรับผู้เล่นได้ถึง 4 คนนะครับ แล้วก็สามารถเสียบจอยได้ 4 จอยเลยครับสำหรับเครื่อง Wii อยู่นะครับผมสำหรับผมในปี 2025 ก็คือ Nintendo Wii เครื่องนี้ก็สามารถยังหาซื้อได้อยู่นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับสายวัยรุ่นที่ชอบปาร์ตี้นะครับ สามารถนำไปเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวได้เลยนะครับ ตัวเกมมีหลากหลายแนวให้เลือกเล่นด้วย แล้วก็แผ่นเกมตอนนี้ราคาค่อนข้างถูกลงเยอะนะครับ จากเมื่อก่อนนี้ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็หลักพันเลยทีเดียวเดี๋ยวนี้อยู่แค่หลักร้อยนะครับ ถึงหลักสิบนะครับ แล้วแต่ตัวเกมนะครับที่เขากำหนดมานะครับ ราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับผม ก็อย่าลืมไปตามกันได้ แล้วก็ลองไปหาดูนะครับ ทาง Shopee ทาง Lazada แล้วก็ตามเพจ Facebook ต่างๆ หรือว่าตัวสะพานเหล็กเนี่ยครับ น่าจะมีขายอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเครื่อง Wii นะครับ เป็นเครื่องเกมที่หาง่ายนะครับ แต่ว่าราคาก็อยู่ที่แบงค์เทาครับ2แบงค์เทานะครับ1แบงค์เทาถึง2แบงค์เทาเท่านั้นนะครับผม แล้วแต่ฟังก์ชันนะครับ มันสามารถแปลง Copy เล่นแท้เล่นก๊อปได้แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับเครื่องผมจะเป็นเครื่องเล่นแท้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแท้โซนญี่ปุ่นนะครับ ที่ผมใช้อยู่ทุกวันแล้วก็ได้เล่นมันทุกวันด้วย เป็นเครื่องที่ตอบโจทย์เราแล้วก็เป็นเครื่องที่ผมอยากได้ในวัยเด็กอีกเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับเครื่อง Wii นะครับผม ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะครับ แล้วก็ลองไปหาตามมาเล่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ see you next time นะครับ เจอกันใหม่เมื่อฟ้าสาง สวัสดีครับ